แบบนี้
อ๋อได้อ่ะแม่แนนเป็นคนแกะนะ
อันนั้นกันแกะ หน่อยต้องนี้
ออดี้จะปลูกอะไรนะวันนี้ ออดี้จะปลูกอะไรนะวันนี้
บุปะ
ผักอะไรนะ
ดี
ใช่ ผักชีอ่ะแม่แนนเป็นคนตั้งนะ แม่แนนต้องบุบก่อนใช่ไหมต้องทำอะไร
ตอนนั้นเลย
เยอะๆเลยได้
นั่นเลย
โอเค ว้ายตกแล้วลูก
แต่หมดเลย
อ๋อไม่ต้องหมดครับแค่นี้พอนี้เก็บไว้ปลูกวันหลังอีก
แต่อันนั้นหมด
หมดเลยเหรอหมดเลยเหรอ
หมดเลย หมดเลย
โอเคหมดเลยก็ได้เอาเดี๋ยวแม่แนนต้องพับถุงก่อน
ครับตรงก่อน
ใช่หนูเป็นคนบุบใช่ไหมอ้าว
มันก็บุกใช่ไหม
โอเค
แล้วแบบนี้
แบบไหน
แบบนี้ มันไม่ดับนะ
โอเคครับ ได้ไหม หนูต้องใช้แรงเยอะต้อง ได้ไหม
มันจะจับ
ได้ เอาก็เยอะมาอีก เอาเลยครับ ได้ไหมครับ เอาครับเอาเลยครับ ได้ไหมครับ มาแม่แนนช่วยมาช่วยไหม ช่วยเหรอโอเคทำแบบนี้ใช่ไหมเหมือนแม่แนนเมื่อกี้ใช่ไหม
ทำแบบนี้
ใช่เอากดแรงๆได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงกรอบแกรบไหม โอเคได้ไหมไหนดูดิ
ไม่
ไหนเปิดดูก่อนเราเปิดดูก่อนว้าวเยอะแยะเลย
ไม่นิดเดียว
โอ้ยตามเลยโอเคเอาตามเลย อย่าให้มันหกเลยเธอเอาแม่ถือให้เอาหนูตามเลยครับ หอมไหม แล้วหนูว่ามันจะงอกไหมล่ะลูก แต่เขาบอกว่าทำแบบนี้ใช่ไหม เอาปิดก่อนเอาตาม โอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยไหม โอเคครับบอกเพื่อนด้วยโอเคครับ
จะปังเลย
รถพังเลยเหรอไม่ต้องพังสิ ช่วยกันจับช่วยกันสองคน
มาตับน้ำมาตับน้ำ
แตกหมดยังทุกเม็ดยัง
ทุกเม็ดไปหมดเลย
โอเคแม่ใช้ช้อนดีกว่า ได้ไหม โอเคเรียบร้อยครับ
และมะนม
หอมไหม
มะนม
ก็หอมนะไม่ว่านะ โอเคยังครับ ว่าหนูจะทำเนี่ยมันเลอะโอเคไปขั้นตอนต่อไปเลย เอาถือครับ ตอนต่อไป
ไม่หมด ไม่กินนี่เรา
ใช่เทเลยลูกโอเค แล้วขั้นต่อไป อุ้ยอุ้ยอย่าไปทำมันสิครับเดี๋ยวมันเลอะเอาพับเร็วหนูพับผ้าเอามาให้แม่ถือให้
ป๊าป๊าเร็ว
พับไปอ๋อถูกต้องเอาพับถูกต้องเอาพับเข้ามา พับมาทางนี้ พับให้มันเป็นอันเล็ก
เป็นงานอะไร
ๆใช่แล้วก็ใช้ยางมัด
นั่งมัด
ใช่เอาถือ
ถือ
เอามัด ดึงออกมา ดึงออกมา
มันมัดมาตาย
โอเคไม่มัดให้ นี่มัดแบบนี้เสร็จอ้าวผักชีอยู่ข้างนอกล่ะ มัดเสร็จแล้วก็เราไปทำอะไรไปทำอะไรต่อไปทำอะไร
แต่น้ำ
แช่น้ำหนึ่งช้อน หนึ่งคืนโอเคเรียบร้อย โอเคเสร็จแล้วบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายนี่จบแล้วนะ
จบแล้วครับ
เดี๋ยวถ้าตอนที่ปลูกอดีจะมาถ่ายไหม ถ่ายให้ดูไหมครับ
ได้ครับ
ให้ดูเหรอแล้วที่พรวนดินยัง
พรวนดินแล้ว
ใช่นี่แช่ไว้กี่คืนนะหนึ่งคืน
หนูตุ้มเนน
โอเคไม่ต้องทุบแล้วโอเคบ๊ายบายแล้ว
หนูตุ้มเนน
บายสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายหนูตาแล้ว
ครับ